อ่าทุกคนนี่ก็แม่นมักมักกอเนาะทุกคน มัก มักกอกุนเก่ง อ่ามักกอชนิดนี้ตัวกระหอกบ่ค่อยกินปานใดเนาะทุกคน มักกอมันก็มีหลายแบบเนาะทุกคน อันนึงมักกอกุนเปี้ยงเนาะ อันนี้มักกอกุน กุนเหลี่ยมกุนเก่งอันนี้ห้อยตัว น่าจะแม่นต้นในกินเนาะทุกคนในแก้มแดงเนาะ ห้อยมันครบ ห้อย หล่นลายเลยเนาะ ต้นไหน อ่าทุกคนเนาะต้นมะกอกเนาะต้น หน่อยสองสามต้นเนาะ มึงก็ บ่ค่อยเป็นมักลายเนาะ ต้นมะกอกเนาะทุกคน มะกอกมันก็มีลาย ลายแบบนะทุกคนมะกอกหน่อยมะกอกใหญ่เนาะ มีลายแบบลายแนวเนาะมะกอกเนาะ มื้อนี้อากาศคือว่าดีนะเนี่ยเนาะทุกคน ฟ้าอากาศแดด อ่าทุกคนก็ลงไปทางลุ่มหมดเลยเนาะต้นมะกอก ต้นมะกอกอีกต้นหนึ่งเนาะ อีกต้นหนึ่งตัวก็หอกมักจะกินเนาะทุกคน เดี๋ยวเลยหน่อยจะพาทุกคนลอง ไปใจเบิ่งเนาะว่ามันจะเป็นมักหรือบ่เนาะ อยู่ลุ่มเห็น เห็นดอกมันเนาะทุกคน เบิ่งปีนี้มะกอกคือว่าบ่เป็นลายเนาะทุกคน แต่ละปีจะเป็นลายเนาะปีนี้เบิ่งคือว่าบ่เห็นลายมะกอก อ่าทุกคนเลยหน่อยลงมาลงมาละเห็น เห็นต้นมะขอนะทุกคน มะขอ นี่ตัวกระหอกแดงกับตัวกระหอกหมุนมากัดกินนะทุกคนมะขอตัวนี้เนาะ หล่นลายเลยนะทุกคนมะขอเนาะ อ่าเลยหน่อยมือใจเบิ่งมะกอว่าเป็นมักเนาะทุกคน แต่ลงมาลงมาแล้วเห็น เห็นต้นมะขอนะทุกคนนี่ต้นใหญ่ๆนี่เนาะ ค่อนข้างตึบเลยนะทุกคน อ่าหรือหน่อยอยู่ อยู่สูงๆเบิ่งเห็น เห็นมักมันแดงกันนะทุกคน อยู่หลังลมเบิ่งไม่เห็นอย่างนั้นมันตึบเนาะ มีแต่คือเจกหุ่มเนาะ มาทุกคนเห็น เห็นหล่นลายๆเลยเนาะ หล่นแดง เพื่อเลย น่าจะมีตัวกระหอกแดงตัวกระหอกหมุนมากินอยู่เนาะ เดี๋ยวเลยหน่อยจะพาทุกคนมือ สอบแปลงหมดนั่งดังเทิงเนาะ เบิ่งคาดว่าตัวกระหอกจะขึ้นพาดังเทิงนะทุกคน เดี๋ยวเลยหน่อยจะ มือนั่งดังเทิง อ่าทุกคนมื้อนี้ก็ถ้าติดตามมันกันเนาะว่าเราจะได้ยิงตัวกระหอกหรือบ่เนาะอ่ามื้อนี้ลืมอะไรมาพาทุกคนมาใจเบิ่งมักกอเนาะทุกคนมาเบิ่งต้นมะกอที่เราเคยมาเฝ้าที่ตัวกระหอกเคยกินเนาะทุกคนลืมหน่อยมาเบิ่งก็บ่เห็นมักเนาะทุกคนเห็นแต่ปูหนึ่งสองปูเนาะทุกคนเบิ่งบ่เห็นน้องห้อยตัวกระหอกกินหลายก็เลย ลงมาเนาะทุกคนลงมาพอดีเห็นต้นต้นมะหอนะทุกคนต้นมะหอเป็นมักลายเลยเนาะอยู่ทางลุ่มเบิ่งเห็นมักแดงเลยนะทุกคนมักแดงลายเลยเนาะก็เลยจะพาทุกคนลองนั่งเฝ้าเบิ่งต้นมะหอเบิ่งเนาะทุกคนเบิ่งน่าจะมีลุ้นลุ้นตัวกระหอกมาหลายกว่ามักกอเนาะเพราะว่ามักกอไปเห็นน้องหอยตัวกระหอกกินลายนะทุกคนก็เลยจะพาทุกคนเฝ้าเบิ่งมักหอเบิ่งเนาะนั่งอยู่ทางเทิงหน่อยหนึงเนาะทุกคนนั่งอยู่ทางเทิงต้นมะหอเนาะเบิ่งแนวตัวกระหอกผ่านคือว่าหลายแนวหลายทางเนาะเบิ่งจากกระหอกมันจะมาทางใดเนาะเบิ่งส่งตัวกระหอกน่าจะมาแน่นอนนะทุกคนต้นมะหอตอนนี้ลืมหน่อยก็บ่เคยนั่งเฝ้าจักเทื่อนะทุกคนลงมาลงมาก็เลยเห็นก็เลยจะพาทุกคนลองนั่งเฝ้าเบิ่งเฝ้าเบิ่งว่าจะมีกระหอกเข้าหรือบ่เนาะเดี๋ยวถ้าติดตามกันกันเนาะทุกคนติดตามทำเบิ่งกระหอกเนาะ อ่าทุกคนตอนนี้ก็มืดแล้วเนาะ อ่าลื้อน้อยมาเฝ้า ยิงตัวกอมันนี่ก็ บ่ได้ยิงตัวกอคือเก่าแล้วทุกคน มา สามสี่เทื่อแล้วบ่ได้ยิงแล้วทุกคน อ่ามานั่งเฝ้าตัวกระรอกกินมะหอนกะ เห็นแต่ตัวกระรอกตัวเดียวนะทุกคน อ่าเห็นกระรอกขึ้น ตัวเดียวตอนฟ้าลมนะทุกคน มันนี่กะ ฟ้าลมแห้งเนาะ แต่จักมัน แต่กระรอกลงตอนใดก็บ่เห็นเนาะทุกคน จักอยู่ต้นหรือว่าลงแล้วเราก็บ่รู้เนาะทุกคน อ่าถามเบิ่งจั่งใดก็บ่เห็นลงเนาะกระรอกเนาะทุกคน เพราะว่ามันเป็นอยู่ไม้ใหญ่เนาะ จักมันลงตอนใดก็บ่เห็นเนาะทุกคน ฟ้าลมเนาะทุกคน ฟ้าลมฟ้าฮ้องแล้วก็ฟ้าครึ้มๆแบบนี้เนาะตอนใกล้แลงนี่เนาะ อ่าวางเช้าๆก็ต้นไม้แก้มแดงไล่กันมาสองตัวเนาะก็บ่ได้ยิงเนาะ อ่ามันไล่กันแล่นไปเลยเนาะทุกคนแล่นไปก็บ่เซาเนาะต้นไหนเนาะ ต้นไหนก็บ่ได้ยิงเนาะ ตัวกระรอกก็บ่ได้ยิงเนาะทุกคน คิดว่าตัวกระรอกจะเข้ามากินหลายเนาะมาห่อเนาะทุกคน เห็นแต่ตัวกระรอกขึ้นตัวเดียวเนาะ อ่าทุกคนตอนนี้ลื้อน้อยก็จะกลับก่อนเนาะ อ่าเดี๋ยวมื้อหน้าลื้อน้อยจะพาทุกคนลองไปเลาะเฝ้าบ่อนใหม่เบิ่งเนาะ หม้องนี้บ่มีตัวกระรอกหลายเนาะหม้องนี้เนาะ